สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายหานิกกี้สายลิดครับวันนี้พามาดู รถของเจ้าภูมินครับ สามสิบแรงเทอร์โบครับนี่ ขุดทำหลุมเทเศษปูนครับ ขุดให้กับ ลูกพี่ตั้มวนาวันครับ วัวปุงกีใหญ่ครับนี่คันเล็ก จิ้วแต่แจ๋วครับ มาดูครับ รถดำคันใหม่ครับของ ลูกพี่ตั้มวนาวันครับ เคซีบัสไทยแลนด์อีสานใต้ดำแต่งออกอูสอันครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำครับข้างในน่าจะมีเด็กๆนะครับผม เอฟ จี แปด เจ เอา ชมกันครับมาดูเกครับผม <laughs> เคยกับเด็กใช่ไหม
นี่เด็กดอก
เออ
เด็กที่บ้าน
แอร์เย็นฉ่ำเลย ทุกวันนี้ยังมีเด็กอ่ะ
นี่ นี่ครับมีรถเราพอเราถ้าเราพอเด็กเยอะ
ซื้อนะ เออลูกพี่ตั้มครับผม นานๆเพิ่งได้เจอกันครับ บังฝุ่นโอ้โหดจัด อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเจ้า สามสิบแรงครับผม ของเจ้าภูมินครับโอ้ ขุดสระลึกเหมือนกันนะนี่ ทำเป็นหลุม โอ้ปุงกีใหญ่ครับ ทำเป็นหลุมถม สระเฮ้ยถมปูน โอ้ ที ซี เอ็ม ครับผมพี่น้องโอ้คันนี้เจ้าภูมินเอามาสองแสนกว่านะออกอยู่ประโคนชัยครับ ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วครับผม โอ้จิ๋วแต่เจ๋วดูปุงกีครับ ดูการคล่องตัวของเขาครับพี่น้อง ปุงกีใหญ่ครับคันนี้เห็นว่าไปซื้ออยู่ ที่รับซื้อของเก่ารังสิตครับ โอ้ขุดแป๊บเดียวเองครับพี่น้องเกือบเต็มรถแล้วโอ้ โอ้เต็มกล่องเลย สุดจัด สุดแข็งเลยนะพี่น้องนี่ ตัวเอคันนี้ครับภูมินตีเองครับผมสนใจสั่งได้ครับ เอเย็นฉ่ำครับผม ตัวเอ อะคริลิกครับ หลานย่าบอกว่าอย่างนั้น โอ้ โอ้ งัดเต็มปุ้งกีเลยพี่น้องโอ้ โอ้ เล็กแต่แจ๋วครับโอ้สุดจัด ขนาดขุดสระขนาดนี้ครับโลกนาดินจะเร็วขนาดไหนโอ้ ดูกอดดินเต็มปุ้งกีเลยครับพี่น้อง โอ้ แบกเต็มกล่องเลยครับ โอ้ โอ้กอดเต็มกล่องครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับจิ๋วแต่แจ๋วครับคันนี้ โอ้พุงกีใหญ่ครับ โอ้แป๊บเดียวครับเต็มกล่องแล้วพี่น้อง ที ซี เอ็ม ครับผม เครื่องสามสูบ โอ้ ใส่ให้ครับลูกพี่ตั้มนี่เต็มกล่องเลยครับโอ้ สุดจัด โอ้เต็มกล่อง ถือว่าเร็วใช้ได้นะ โอ้ดูแบกดินเต็มมุกกี้เลยพี่น้อง เอ้ย สุดจัดประหลัดบอกว่าอย่างนั้นครับไหม ขุดอยู่ในเมืองครับนี่ข้างๆก็สตูงสเตรครับ อ่ะ เต็มกล่องแล้วไปได้ลูกพี่ เออรีด ไอ้ เฮ้ย แรงจัดครับ เออ อืม กลบเสร็จปูนแล้ว ความไวเนี่ยไว้ใจเขานะนี่ ที ซี เอ็ม เก่านอกครับคันนี้ เครื่องนิ่มมากครับเทอร์โบครับคันนี้ ติดเอครับพี่น้อง ถือว่าแรงดีนะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิดด้วยนะครับผม ใครที่ไม่ชอบก็กดให้ผมเหมือนกันเลยเนาะ <laughs> สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นิกกี้สายฮาสายลิดขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวทำให้คลิปให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับ